อัปเดตข่าวสารนะคะของน้องลิซ่าแล้วก็พี่จีซูกันค่ะ เริ่มจากข่าวของทาง JOOX Thailand นะคะ ที่น้องลิซ่าค่ะ เธอชนะรางวัลเพลงเกาหลีแห่งปีมาครอบครองนะคะ จากงาน JOOX Thailand Music Award ค่ะ เห็นว่านะคะแม้ว่างานจะจบไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะแถวมาบุญครองค่ะ โดยบอกว่านะคะอย่าลืมค่ะไปถ่ายรูปกันกับป้ายฉลองอันนี้นะคะ เพราะว่าผู้ชนะรางวัลต่างๆของเขาค่ะเขาจะมีการติดป้ายเป็นป้ายดิจิตอลบิลบอร์ดขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะโปรโมทค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 เมษายนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนาะก็อย่าลืมนะไปร่วมฉลองให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ส่วนแฟนบอยของน้องลิซ่าค่ะที่เมืองจีนนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าเป็นสายเปย์กระเป๋าหนักมากๆนะคะ เขาค่ะมีการทำเซอร์ไพรส์ให้กับพี่สาวของเขานะคะ ด้วยชุดเซ็ตแหวนและก็สร้อยของบูการีค่ะ ให้กับพี่สาวนะคะที่กำลังจะแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสร้อยเนี่ยราคาก็ 8 ล้านกว่านะ อันนี้ก็ยังไม่รวมแหวนด้วยนะคะ คือปกติเนี่ยแฟนบอยคนนี้ค่ะ ก็จะคอย support น้องลิซ่ามาโดยตลอดนะคะ เรียกว่างานของ 5758 เนี่ยเขาก็ไม่เคยขาดค่ะ และมาคราวนี้ค่ะ เมื่อเป็นงานใหญ่ของครอบครัวนะคะ ก็ยังคงนะคะอุดหนุนแบรนด์ของบูการีด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีการซื้อสร้อยแล้วก็แหวนของบูการีค่ะ ที่น้องลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านพี่จีซูนั้นนะคะ ทาง Dior ค่ะ ก็มาคอมเมนต์นะคะ ใต้รูปภาพต่างๆของเธอด้วยเหมือนกันค่ะ โดยรูปภาพรูปนี้นะคะ บอกว่าเจอคุณทีไรเนี่ย วันนั้นของพวกเราค่ะ ก็สดใสขึ้นเสมอเลยนะคะ จีซูเนี่ย โดยเฉพาะลุคนี้นะคะ ลุคที่ใส่ชุดสีเหลืองแบบนี้ค่ะ มันเข้ากับเธอมากๆค่ะ กับอีกภาพหนึ่งค่ะ ก็มีตามเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็บอกว่าลุคย้อนยุคแบบนี้เนี่ย ที่สร้างมานะเพื่อพี่จีซูโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ ก็สมกับเป็นลูกรักของทาง Dior มากๆค่ะ แล้วก็ปลายเดือนนี้นะคะ ปลายเดือนเมษายนค่ะ เห็นเขาว่าจะมีการจัดงานแฟชั่นโชว์นะคะ เป็นคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ในวันที่ 30 เมษายนนะคะ อีกด้วยค่ะ เป็นการจัดงานเป็นครั้งแรกนะ ในเกาหลีของทาง Dior อีกด้วยนะคะ ก็มารอดูกันแล้วกันค่ะว่าพี่จีซูนะจะออกงานในลุคไหนนะคะ ค่ะ แอดก็เอาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวแล้วก็ข่าวสารของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ